สวัสดีครับผม Kai Oksod ครับเดี๋ยว ให้พี่ชายผมแนะนำตัวครับ เพราะว่าเขาชื่อมาจากไหนชื่อว่าอะไรนะ อ่า อ่า อ่าอ่า อืม อ่า อ่าครับ ครับ อ่า อ่า นะครับเขาชื่อเจดนะครับชื่อเจดนะครับชื่อเจด นี่บัด buddy ผม buddy ผมตั้งแต่เกิดเลยฮะอันเนี้ย อ่าอ่า อ่า อ่าครับ ครับ ใครแปลออกครับใครแปลได้ครับ แปลมาให้หน่อยนะครับว่าเขาพูดภาษาอะไรครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ อ่า buddy ผมเขาเป็นอ่าจัดเป็น พิการครับทางด้านหูแล้วก็หูไม่ได้ยินแล้วก็พูดไม่ได้นะครับ อ่า อ่าอ่าครับ อ่า โอเคครับ ครับ ครับผมอ่า